สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ
เอาความนี้ข้างหน้าขึ้นมา เอออยู่ตรงกลางอ่ะรับตรงกลางเลย
ช่างดำกำลังตัดเหล็กนะคะ ช่างพงก็กำลังเชื่อมเหล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ ไลฟ์ได้อีก7 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็ลงไลฟ์แล้วนะคะ
เอาเขาก็ตัดไปแล้วเมื่อวานนี่นะ
เหลืออีก 7 นาทีนะคะ
ตัดไปครบไปแล้ว
เหลือตอนนี้เหลือ5 นาทีแล้ว
นิกกี้ก็มายืนเฝ้าดูนะคะ
คือว่าตัดครบวัตถุอันแล้วสร้างห้องตัดนี่
ว่าเขาขีดไว้อยู่
เออที่ตัดมาใหม่เรื่อยแล้วมันก็สั่นไปเรื่อยแล้วเล็กก็ได้ พ่อก็ลูกพ่อกันเก็บของได้แล้วนะ เอานี่ก็ได้ครับตัดแล้วก็ได้ ไว้ละดำไปเลยเอาไปยัง เอาแค่มันอยู่ข้างหน้าจับฉากก็ดีพี่บัดนี้ มายก นี่มาข้างล่าง
ยกตัวไหนครับ
ยกข้างล่างมาสิ
โอ้ยจะเข้าอะไร
โอ้ยเดี๋ยว
อยู่นี่ไหม ผม
<laughs>
ไม่ใช่การ
มัดเอวไว้ได้เด้อ
ตั้งดำให้เป็นอยู่นะ เป็นกระยาแล้วดอกนะเฮือนเล่าดอกนะแล้วตั้งที่เห็ดเอาดอกนะ
สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ
ลุงชันแอคชั่นเปลี่ยนไปแล้วช่างดำ นี่นะคะลุงก็ตัดเหล็กส่งให้ช่างพงนะคะ <laughs>
ไปมันนอกต้องลงไปเร็วได้
ไปมาที่บ้าน
ลุงชอบขี้เล่นนะคะ
เอายกมา มา
ครับ
เบมาตรงกลางเบ
ครับ
เอาแต่น้อยไรแต่ละนึกนักนัก
หมุนหมุนหมุน เอาทางนี้เลยบอก
นี่ก็ได้
มันสิบไหลมัน
อะไรอะไรไปขึ้นไปข้างหน้านี่ครับ ตัดให้ข้างนึงแล้วนี่เห็นบ่ ใจห่อน เหยียบขาตะเกียบเดี๋ยวมันก็หักน้ำหนักเป็นร้อยโลมันเหยียบขาตะเกียบมันน่ะ มันบางน่ะ
เอา
เอาไปดับหน้ามาแม่พวก มันบ่ไหลหรอกบ่เป็นหยังดอก เอียงก็นี่ไงยังได้อยู่บ้านรถไถยังไม่เห็นความเลย
อีก 3 นาทีนะคะ
มันเกือบความเลย
ลงไลฟ์แล้ว
ใครผมก็เอานะ
จะได้นี่
มันบ่เป็นหยังหรอก
ไม่มาท่านในวัดอยู่ ออกเข้า
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ย้อนแสงนะคะ เพราะว่า ย้อนแสงมากเลยนะคะคือยายก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
เอาเป็นหยังมันคือยิงแค่แรก
ในหน้าจอนี่คือยายมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เอาไปทายพระอินทร์บ่ ทายพระอินทร์บ่เนี่ย
เฮ้ยเออ
นี่
มิกกี้จะเฮ็ด มามิกกี้
โอเค
เดี๋ยวยังไม่เห็นกัน เชื่อมครับ มาครับ
เฮ็ดอย่างมึง ฮะ
แม่นบอกเอาจับหัวคือ
ก็จะบังคับให้กูเห็น
นี่
หาอย่าง
โอเค
หาลาย มันไม่ได้จะเห็นบังคับให้กูเห็น
ลายไผ่ ลายไผ่
ไม่ให้เขาตั้งของ บังคับให้กูเห็น
เอาเดี๋ยวหน้า
กูไม่เห็นบังคับให้กูเห็น ลายเป็นลง หายไปไหนก่อน
อะไรวะ
มันบอกแบบไม่ได้บอกซื้อคือเดี๋ยวแล้วแบบนี้นะบอกหลายอย่าง กูไม่เลย แล้วเราไม่เห็นเขาเห็นแล้วกับบังคับให้กูเห็นไม่เห็นก็มาด่ากู เรานะเราไม่คือ ไหนเราคือเลย
บังคับปีนง่าย
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
เดี๋ยวก็ได้มือเอา
ช่อง
สองมือ
วันนี้ก็
โอ้ย
รีแปร์นะครับ
อ่ะอันนี้ช่างพงนะคะกับลุงก็ทำการวัด
โอ้วัดงามเลยวะ
นะคะ
เนี่ยกับบังคับแน่โย
ครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลงแล้วนะครับเพราะว่ามันถึงเวลา8 โมง ตรงเป๊ะแล้วนะครับก็ ยังไงก็ ขอให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับยังไงก็รักรักรักนะครับ บ๊ายบายนะครับก็ให้สนุกกับการทำงานนะครับหรือว่า เวลาพักผ่อนนะครับ
เนี่ยนะคะก็ตอนนี้ช่างพงกับลุงก็ขึ้น
ไปไหนมาไหนก็ขอให้มีคนนิยมชมชอบนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ
ไปเชื่อมแล้วนะคะเชื่อมแล้วนะคะ
โอ้โห
<laughs>
เข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะกับสมอนชาแนลสมอนชาแนลขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ เป็นนาที เข้ามาพอดียายก็จะลงไลฟ์พอดีเลยนะคะ มันถึง8 โมงแล้วนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาย้อน้
เสียบหลายแท เป็นจากใส่
ดู คลิปให้ยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เรื่องขึ้นโค้งมาสวยเกินก็มาเกาะใส่หู
เอาแม่หน้ากากใส่เดี๋ยวนะ
FC ที่น่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณนะคะ
เลย
ขออยาก
เอาละ
ค่ะ
มึงเคยมึงอายมึงละ
ไปเลยไอ้
พอดี
ยอดของมันแล้วกันทั้งควัน
เพราะว่า
อยากให้มันตอนกูอยากอยู่บ้าน
แดดมาแล้วไปดูย้อนหลังให้ยายได้นะคะขอบคุณ
เออนั่นแหละมัดทั้งหลังหมุนทั้งหลังมานี่
ไปเลย
ค่ะ
หมุนตัวไทยถ้อยน่ะหมุนตัวไทยถ้อยเข่า
รถจะบ้าน
ลุงก็ส่งหน้ากากให้กับช่างพงนะคะเพราะว่า
หมุนตัว ไทยถ้อยน่ะหมุนเข่ามันรัดหัวเจ้าเข้าไปนะ
แสงจ้ามากนะคะ FC แสงจ้ามากนะคะ
แล้วก็ซุบหัวซุบหัว
หมุนให้แน่นเลย ถูกแล้วหมุนให้แน่นเลย
คนหลายแบบนี้นะ
ทั้งหลังน่ะหมุนเข่าให้แน่น
เขาต้องยกขา
หมวกกันน็อกบ่
เออหมุนเข้าไป เออมันล็อกหัวเจ้าจนแน่นนั่นละ
ถามไอ้มึงนะยกสกูตลอด
มันกันในเบิดทั้งควันทั้งอย่างกันในเบิดอันนี้นะ ปรับแปลงให้พร้อม1,600เลยนี่ซื้อมา ก็ได้ถูกได้ ถ้ามันนอกนี่เป็นยากซื้อได้
ครับลูกกาบ่เลย
มึงหัดโดนอีกแล้ว
ขับมอเตอร์ไซค์
แต่ไปซื้อพวกนั้นเขาลดราคาใช่ไหม เราได้กล้าซื้อ
คันบรถได้สะ
โอ้เนี่ยมาครับ ความจริงเปิดเผยแล้วครับพี่น้อง โอ้ยว้าวเลย
ไอประตูนี้ลุงจิมได้ใช้ไหมเนี่ยประตูนี้ได้ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ไม่
ก็ให้ช่างเข้ามาก่อทึบเลยอย่างเงี้ยนะประตูไปใช้อย่างอื่นเนี่ย ได้ประโยชน์เยอะอยู่นี่ มีสายเอ็นที่แกนะ เอาไปไว้ปู เรื่อง ใช้ต่อยอดไป มีว่าวด้วยเหรอ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชู
เชื่อมไปทีละนิด
ชาแนลนะคะ
เราคอยธรรมดาเด้อ
นี่นะคะ
คอยมันก็มีเข่าเลย
ครับผมให้ผมเท่าคนเดียวพอ รู้อยู่ดอกว่าเป็นคนหนุ่มคนหล่อ
พอนอนน้ำนี่น้ำมัน
อืม
นอนอยู่ที่ไอ้
พอแล้ว